สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างโยเกิร์ต
ฮะ <laughs>
สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างกับกับการมีคุณค่าในตัวเอง
อ่ะโอเคโอเคอืม ทุกเรื่องราวในชีวิตไม่ว่ามันจะเป็นบทเรียนสำหรับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยโยว่าทุกๆอย่างทุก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 บทเรียนอ่ะ
อ่าฮะต่อได้เลยต่อได้เลยต่อเลย
เออ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้เราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้บางก้าวมันอาจจะเดินผิดบางก้าวมันอาจจะเดินถูกแต่ทุกประสบการณ์ค่ะทำให้เราเป็นเราในทุกวันที่ดีขึ้น
เวอร์เวอร์ชันของของโยเกิร์ตในทุกวันนี้คือเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดของของโยเกิร์ตหรือยัง
รู้สึกว่าในทุกๆวันเนี่ยเราไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกเราพยายามทำตัวที่เหมือน น้ำไม่เต็มแก้วเพื่อที่จะ รอรับสิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเพื่อให้เราเป็นเราที่ดีขึ้นในทุกๆวัน
ความมั่นใจความรู้จักที่จะค้นคว้าค้นหาตัวเองอยู่เสมอๆมันมันเพิ่มโอกาสในการเข้าหายังไงบ้างคะโยเกิร์ต
ความมั่นใจใช่ไหมคะ ขอคำถามอีกที
เอ่อความมั่นใจต่างๆสิ่งที่เราจะพยายามค้นหาต่างๆเนี่ยค่ะมันมันเพิ่มโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของโยเกิร์ตยังไงบ้าง
โยว่าการที่เราจะ ทำให้เรามั่นใจเนี่ยเราต้องรักตัวเองภูมิใจในตัวเองแล้วเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว
หลังจากที่มันมีข่าวอะไรก็แล้วแต่ผ่านมาคนจะชื่นชมโยเกิร์ตในเวอร์ชันของความความมั่นใจความเป็นผู้หญิงที่แข็งเออแข็งแกร่งตลอดเวลา มันได้ด้วยอะไรโยเกิร์ต
จริงๆก็ไม่ได้แข็งแกร่งตลอดเวลาหรอกมันมีบางวันที่เราไม่ได้แข็งแกร่งเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตคนเรามันก็ต้องไปต่อเราก็ต้องดึงความแข็งแกร่งของตัวเราออกมาให้ได้แล้วเราต้องไปต่อให้ได้
ยังไง วันที่มัน วันที่อ่อนแอเราพุชตัวเองยังไงโยเกิร์ต
คือมันมีบางวันที่อ่อนแอถ้าวันไหนอยากอ่อนแอเราก็ปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอไปเลยก็ได้อืมก็ออกเอาแบบให้สุดๆไปเลยแล้วโยก็จะบอกตัวเองว่าโอเคถ้าวันนี้อยากอ่อนแออยากล้มเอาให้สุดๆไปเลยนะพรุ่งนี้
ก็เลย
เอาใหม่แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
ทุกวันนี้ชีวิตสาวโสดเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะโอเคมี
เป็นไง
มีวันที่ดีบ้างมีวันที่ไม่ดีบ้างแต่ว่าโดยรวมก็คือโอเค
สิ่งสิ่งที่ไม่ดีคืออะไรอะคะโยเกิร์ต
หลังหลังจากที่โสดมาแล้วเป็นไงบ้างโยเกิร์ตมันความเป็นตัวของตัวเองหรือว่าการได้ทำอะไรที่แบบเป็นตัวตัวเองได้มันมันเพิ่มขึ้นไหมหรือว่า
ก็มีมีความเอ่อพยายามค้นหาความสุขในตัวเองค้นหาความสุขกับสิ่งในทุกๆวันที่ทำ
โดยรวมก็คือไม่มีน้ำตาแล้วเนาะ
อย่างที่บอกมันก็มีวันที่ดีบ้างมีวันที่ไม่ดีบ้างบางทีมันมีอะไรเข้ามากระทบเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนเป็นมนุษย์อะเนาะมันก็รู้สึกเอออย่างที่อย่างที่บอกว่าถ้าวันไหนรู้สึกไม่ดีแต่ตอนไหนรู้สึกไม่ดีก็ปล่อยอยากปล่อยก็ปล่อยให้อารมณ์ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นมันพาไปแต่ก็จะบอกตัวเองทุกครั้งว่า
กับ
เอาวันแค่นี้พอนะพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
สิ่งที่ทำให้โยยังคงมีน้ำตามันคงเป็นเรื่องเรื่องเรื่องในอดีตหรือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องอนาคตหรือเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยโย
เออ เรื่องความรักเป็นไงบ้างยังยัง เออ
อื บางทีมันเป็นความทรงจำเนาะพวกความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย ที่ดีๆที่มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบบางทีมันมากระทบเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรื่องความรักเป็นไงฮะเปิดใจบ้างยังฮะหรือว่ายังแบบว่า
หนุ่มเข้ามาบ้างไหมครับตอนนี้
ยังยังเก็บอยู่ยัง
ก่อนก่อนอันนี้พี่โยบอกว่า มีเข้ามาแต่เพื่อนบอกไม่ให้เปิดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างตอนนี้เรื่องหัวใจเป็น
อ้าวมีแล้ว
อะไรนะ
ไงบ้างเรื่องหัวเรื่องหัวใจเป็นไงบ้าง
อ้าว หนุ่มเข้ามายัง
แข็งแรงหรือยัง
หัวใจเหรอคะ ก็ยังไม่แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า พร้อมจะเปิดรับคนอื่นหรือยัง
อีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน
อ่าถ้าไม่ถึงขั้นว่าเข็ดกับความรักแล้วแบบเอาไม่เอาแล้ว
อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ได้เข็ดไม่ได้ปิดกั้น ถ้ามันจะมาก็มา
อ่าแต่ตอนนี้คือยังไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกแป๊บหนึ่งคิดว่าคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งขอจัดการชีวิตตัวเองอีกแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บ เออ คำว่าแป๊บนึงมันมีระยะพอจะบอกได้ไหมว่า
พรุ่งนี้
เอา เลิศ
อันนี้แป๊บอันนี้พูดหรือเรื่องจริงพี่โย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เออพูดเล่นพูดเล่นเออ
เก่ง
ชอบ
พาดหัวแล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พร้อมแล้ว
พรุ่งนี้กี่โมง
พร้อมแล้ว
แต่ แต่หลายคนลุ้นให้พี่โยแบบว่า
เออ move on ไปได้แล้วอะไรเงี้ยี
มีคนมาดูแลที่ด อะไรอย่างเงี้ยพี่โย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยกันลุ้นอย่างที่บอกว่าไม่ได้ปิดถ้ามันมันจะมาก็มาไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่ชีวิตก็ยุ่งกับเกี่ยวกับจัดการชีวิตตัวเอง
อ่า
เออ
อีกขอให้มันลงตัวอีกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ enjoy ความโสดของเราได้เต็มที
อ่า
่
มีมีเข้ามาจีบหรือว่าถูกแนะนำบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
หรือเพราะว่าเราเราปิดเราปิดหรือเปล่า
ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด
อ่า
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเรียกจีบหรือไม่จีบเอ้
อ่าก็แสดงว่ามีเข้ามานะ
ยพูดเล่นพูดเล่น
อ่
สิ
พูดเล่นพูดเล่น
า พูดอะไรอ่ะเห็นละ
<laughs>
เห็นล่าสุดเห็นคอมเมนต์ของคุณลิซ่า
อ่า
อ๋อ
เรื่องชุดว่ายน้ำนี่คือยังไงคะ
อ๋อ อ๋อจริงๆโยให้เป็นของขวัญวันเกิดน้อง วันที่โยไปงานวันเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ตั้งใจทำให้เขาเป็นสีพิเศษ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามาใส่ลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ขอบดีใจอ่ะดีใจที่เขาชอบดีใจที่เขาชอบสิ่งที่แบบเราให้ไปเอาไปใส่ถ่ายรูปอะไร
อันนี้อันนี้เป็นแบรนด์ของเราที่เราทำอยู่
เป็นแบรนด์โยค่ะ ใช
เขาบอกเขาบอกว่าลิซ่าจับอะไรใส่อะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะราคา
่
อ่า
ขึ้นไปหมดเลย
สุดๆค่ะมียังคะ
เออ
แล้วสีนี้เป็นไงฮะ
เราใส่เลยเหรอ
เจอเจอ
สาวๆต้องมีนะคะ
อ่าตัวเอาอย่าง
อุ้ยไม่อยากพูดเยอะ
แต่สีนี้แต่สี
ไป
ทำเพิ่มผลิตผลิตเพิ่มแล้ว
นี้ก็เป็นสี สี
ผลิตเพิ่มแล้วค่ะไม่อยากพูดเยอะแต่ว่าผลิตเพิ่มแล้วค่ะ
แต่สีนี้ก็เป็นสีพิเศษใช่ไหม
แสดงว่าแสดงว่าขาย
อ่ะสีสีที่ทำให้น้องเนี่ยเป็นสีพิเศษไม่ได้มีขาย แต่ว่าสีอื่นดูได้ในร้านนะคะ
กับความสนิทกับลิซ่าเป็นไงบ้างหลายคนแปลกใจว่าอยู่ๆมาโยมาสนิทกับลิซ่า
รู้จักกันจริงๆอะรู้จักผ่านคุณแม่ก่อน เคยเจอคุณแม่ที่บ้านเออค่ะ
อ่า
ก็มีโอกาสได้คุยกับน้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ
มาสักพักแล้วแต่อาจจะไม่ได้ถี่จริง ๆ ได้คุยกับน้องครั้งแรกตั้งแต่ตอนคุณพ่อโยเสีย ไม่รู้จำได้หรือเปล่าว่าตอนคุณพ่อคุณพ่อโยเสียตอนโควิดตอนนั้นแล้วน้องก็ส่ง
อ่า
message มาอะไรอย่างเงี้ยเออเรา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 ก็ตกใจเหมือนกันว่าน้องส่ง
อ่า
message มา แต่หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
เรื่อยฮะอ่า ก็ ก็มีโอกาสได้ไปงานวันเกิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มอบของขวัญให้เขา
ใช่ได้ไปไปงานวันเกิดน้องชวนไปก็คือน่ารักมากอยาก cheer up อยากให้เราแบบสดใสเออ
อ่าเขาให้กำลังใจเรายังไงวันนั้น
จริงๆมีข้อความที่พิมพ์มาไม่ไม่ได้แค่ให้กำลังใจแต่เขาก็พูดว่าเอ่อสิ่งที่เราทำอ่ะการกระทำของเราอ่ะมันส่งผลมัน inspire เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราอ่านแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราเราแบบเราตื้นตันแล้วเราก็แบบขอบคุณน้องมากๆที่แบบส่งกำลังใจมาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพูดพูดถึงสินค้าเมื่อกี้ค่ะโยอ่าสินค้าคือขายดีขึ้นจริงๆใช่ไหมอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ดีนะเดี๋ยวโดนตรวจสอบนะ
ไม่ไม่โยโยต้องถามไปสิมันมันมันดีขึ้นมากมากใช่ไหมเพราะแบบหลังจากที่ลิซ่า
อะไรคะ ก็มีมีคนทักมีคนทักเข้ามาตลอดมีคน
อ่าฮะ
มีมีคนทักว่าอยากได้แบบน้องลิซ่าแต่บอกตรงนี้นะคะแบบน้องสีน้องลิซ่าไม่มีขายค่ะของลิซ่าคนเดียว
อ่า
อ่า
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเค ค่ะ